สวัสดีค่ะ NPU UPDATE สรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนม มาเริ่มกันที่ข่าวแรกกันเลยค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนม ลงนามบันทึกความเข้าใจ เอ็ม โอ ยู ร่วมกับสถาบันพัฒนาบุคลากร สาขาเทคโนโลยีอัตโนมัติและเมคคาทรอนิกส์ การลงนามในครั้งนี้เป็นการบูรณาการความเข้าใจ ความร่วมมือทางวิชาการด้านบุคลากร การส่งเสริมสนับสนุนซึ่งกันและกันในด้านกระบวนการที่มีส่วนร่วมในการเรียนรู้ การวิจัย การฝึกประสบการณ์วิชาชีพสหกิจศึกษา รวมถึงการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารทางเทคโนโลยี ให้มีความก้าวหน้าด้านการพัฒนาฝีมือแรงงาน เพื่อพร้อมในการประเมินรับรองมาตรฐานฝีมือแรงงานระดับต่างๆในอนาคตต่อไป มาต่อกันที่ข่าวที่สองค่ะ มหาวิทยาลัยนครพนมประชุมหารือเพื่อพิจารณาทุนโครงการ โอ ดอส ระดับปริญญาตรีรุ่นที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า มหาวิทยาลัยนครพนมพิจารณาหลักเกณฑ์และแนวทางการจัดสรรทุนการศึกษาสำหรับนักศึกษาระดับปริญญาตรีในประเทศ รุ่นที่หนึ่ง ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า โครงการ โอ ดอส ของสำนักงานปลัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม ที่มุ่งส่งเสริมและขยายโอกาสทางการศึกษาแก่เยาวชน ตลอดจนสนับสนุนการพัฒนากำลังคนคุณภาพของประเทศ โดยมหาวิทยาลัยนครพนมได้ร่วมสนับสนุนทุนการศึกษาสำหรับกลุ่มสาขาวิทยาศาสตร์ เทคโนโลยี วิศวกรรมศาสตร์ และคณิตศาสตร์ ในระบบ ที แคส ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รวมทั้งสิ้น สามสิบเอ็ด ทุนจาก สี่ คณะวิทยาลัย และข่าวต่อมา มหาวิทยาลัยนครพนมจัดเสวนาวิชาการ ทิศทางโลจิสติกส์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ คณะวิทยาการจัดการและเทคโนโลยีสารสนเทศ จัดกิจกรรมเสวนาวิชาการทิศทางโลจิสติกส์ในเขตเศรษฐกิจพิเศษ ในโอกาสนี้ได้รับเกียรติจากผู้ร่วมเสวนาที่มากด้วยความรู้และประสบการณ์มากมาย ได้แก่ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรขจิต นาคาสิงห์ รองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยนครพนม คุณศรีตระกูลจันทรวิภา รองประธานสภาอุตสาหกรรมจังหวัดนครพนม คุณดิษพลเลิศสุวรรณวงศ์ Aircraft Appearance Supervisor ไทยไลออนแอร์ คุณภัคคินันท์ธนโสพลไพศิษฐ์ บริษัท ไอ ซี แอล International จำกัด สาขานครพนม และคุณวิภาวีถึงนาค หัวหน้าฝ่ายบริการศุลกากรที่สอง ด่านศุลกากรนครพนม และกิจกรรมในการเปิดโอกาสให้ผู้เข้าร่วมฟังได้ร่วมแลกเปลี่ยนมุมมอง เพื่อร่วมกันพลิกโฉมโลจิสติกส์ไทยในอนาคต และนี่คือสรุปข่าวเด่นรอบสัปดาห์ที่ผ่านมาของมหาวิทยาลัยนครพนมจาก NPU UPDATE สวัสดีค่ะ